บุญทิ้ง บุญทิ้งจ๋า บุญทิ้ง บุญทิ้งจ๋า <laughs> จ๋า หายดียัง หายดียังลูก อ่ะเดี๋ยวไปหม่ำข้างนอกกันนะไปหม่ำข้างนอกกันนะคะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวล้มอีกนะเดี๋ยวล้มอีกนะอ่ะอ่ะ มีออร่าอีกฮะ <laughs> เด็กน้อยมีออร่าไหนขวดนมอยู่ตรงไหนลูกไปโอ้กิ่งไม้พี่ดาวยังไม่ได้เก็บเลย อ่ะเดินอ่ะดิ เมื่อวานมีเดินสองขานะครับ <laughs> วันนี้จะเดินให้ดูป่ะไม่รู้อ่ะลงมา เอาตามพ่อมา นะหนูอยู่ไหนเอา นะครับเด็กน้อยนะครับ นะฮะ หลายๆคนบอกว่าน้องกินนมบัวแดงแล้วมีออร่าฮะ <laughs> ก็คงใช่นะครับ <laughs> ขาวผ่องเลยฮะ มาลุกมา <laughs> ไหนขวดนมอยู่ไหนเอาขวดนมก่อนเดี๋ยวเข้าไปกินกับพี่ๆในคอกก็ได้ พี่ เดี๋ยวขวดนมก่อน โอเค ทำไมอ่ะ เนี่ยฝาแฝดฝาแฝดน้องบุญทิ้ง แฝดเลยล่ะ แฝดเลยนะครับ <laughs> ที่ตกใจนะครับ แฝดนะครับ ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ <coughs> ใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ใกล้เลยใกล้เลยนะคะ น้องบุญทิ้งนะครับ วันนี้ก็ดีขึ้นมากนะครับจากอาการโดยรวมแล้ววันนี้ไม่มีไข้นะครับไข้เบื้องต้นไม่มีแล้วก็เดี๋ยว ให้ยาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ว่าไงคะนี่ฮะฝาแฝดฮะเหมือนมากเลยครับ <laughs> ผิดแค่สีนะฮะ
เลยเรียกผิด
อ่ามีคนเคยมาเรียกผิดนะครับมาเรียกน้อง <laughs> เรียกน้องบอกเป็นบุญทิ้งไม่ขยับไม่หือไม่อือฮะ เพราะไม่ใช่บุญทิ้งนะครับบุญทิ้งก็จะขนเรียบนะครับพี่เขาจะขนหยิกๆนะครับขนสีขาวจะหยิกๆครับ ก็เป็นเลือดสูงนะครับเลือดสูงทั้งคู่นะครับ เลือดสูงในอันนี้หน่วยก้านจะดีกว่าน้องเพราะว่าเขากินนมแม่ น่าจะโตเป็นเป็นสาวใหญ่เลยแล้วครับเนี่ยใหญ่แล้วฮะหนาตึกเลย บุญทิ้งก็ไม่น้อยหน้านะครับบุญทิ้งก็ไม่ให้โตฮะบุญทิ้งก็ให้เป็นเด็กน้อย โอ้ย <laughs> เข้าปากครับ เดี๋ยวขอตัวเติมนมแป๊บนึงหยุดกล้องก่อน ตับตับตับ
ไปไหน
นั่นแหละ มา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 เร็วเร็วตรงนี้นะ นี่แหละ หมดแล้วเก่งพ่อ เอาท่านี้แหละท่านี้แหละ กินท่าอื่นมั่งกินท่านี้มั่ง <laughs> กินแต่ท่าอื่น อ่ะเอาไงเอาท่าไหนเอาท่าไหนโอ้โหหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปปัดใหม่ เอ้ยกินแล้วก็คุยกันนะครับ เอฟ ซี เขาฝากความเป็นห่วงหนูมาเยอะนะลูก <coughs> ขอให้หนูหายไว เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงหนูทำไม เสียงหนูก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าบุญทิ้งก็จะโตขยับมาใกล้จะครบเดือนแล้ว พอใกล้จะครบเดือนคีย์เสียงเขาก็จะจะโตเป็นสาวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเริ่มแบบเสียงเสียงไม่ไม่ไม่จ๋าหวานหวานจ้อยเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก็จะเริ่มแตกเนื้อสาวนะครับเสียงนะฮะ ก็จะเริ่มแตกเนื้อสาวมาพอพี่ๆนี่คือกินกระทงกระถินได้ก็เปลี่ยนเสียงร้องแล้วครับเริ่มเปลี่ยนคีย์เสียงร้องกันหมดแล้ว ถ้าร้องแจ๊ะแจ๊ะนี่ก็จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ทีนี้พอโตมาก็จะเปลี่ยนคีย์เสียงนะฮะ นี่หนู หนูเหยียบขี้นะ เหยียบเออนะ <laughs> เป็นธรรมชาติของเขานะครับ อยู่ในคอก ถ้าอยู่กับพี่ๆเขาก็จะมีความสุขของเขาอีกแบบหนึ่งครับ ไม่เหงาฮะ แต่ถ้าไปอยู่ที่บ้านไม่ยอมแล้วครับเพราะว่าเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไม่ยอมครับหมดแล้วครับ หมดแล้วเอาเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนอย่าเพิ่งอยากคืออยากอยู่ข้างหลังนะ อ่ะ โอเค อ่ะ ไปนะวันนี้ไม่เล่นด้วยนานนะวันนี้มีธุระนะเดี๋ยวนะ นี่มีธุระนะ ไม่อ้อนนะวันนี้ไม่อ้อนนะอ้อนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่จะเป็นไรเล่นตรงนี้แหละ <laughs> อ้อนอย่างเงี้ย อ้อนอย่างเงี้ยอืมอ้อนจังอะ อ้อนจังนะอืมอืมเดี๋ยวพ่อมาหาใหม่นะตอนเที่ยงนะโอเค ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ไปวิ่งเล่นก่อนกับพี่ๆก่อนแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆเข้าใจไหมเดี๋ยวยามาป้อนเดี๋ยวสักพักนึง ไปส่งพี่หนุนก่อน กลับมาเดี๋ยวมาป้อนยานะคะโอเคนะครับ ถือตันเลย